เมื่อวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยนายชาญเจริญนาคะนนท์ ผู้อำนวยการกองช่าง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมบริเวณวงเวียนอ่างทอง ที่จะเปิดให้บริการชั่วคราวในวันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ทั้งนี้ นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง ได้ตรวจสอบแต่ละจุดของการก่อสร้างโดยละเอียด เพื่อความพร้อมในการเปิดการจราจรในวงเวียน โดยมีนายชาญเจริญนาคนนท์ผู้อำนวยการกองช่าง รายงานตามจุดความพร้อมต่างๆ ที่จะระบายรถยนต์ภายในวงเวียน ให้ประชาชนได้สัญจรได้อย่างถูกต้องที่สุด และลดปัญหาการจราจรติดขัด ซึ่งบางจุดอาจจะต้องปิดการจราจรในการเข้าตลาดหลวงอ่างทอง โดยให้ไปกลับรถใต้สะพานอ่างทอง เพื่อเข้าตลาดหลวงอ่างทองแทนเป็นการชั่วคราว ก่อนที่นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองจะเดินทางกลับไปปฏิบัติราชการต่อไป ทั้งนี้มีการให้สัมภาษณ์ในการเปิดให้บริการวงเวียนชั่วคราว ในวันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 โดยนายชาญเจริญนาคานนท์ผู้อำนวยการกองช่าง
ครับตรงนี้เป็นส่วนของวงเวียนที่ แยกขึ้นสะพานอ่างทองครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 19 ประมาณวันพุธที่ 21 เนี่ย จะทดลองปิด เพื่อให้รถเนี่ย วิ่งเข้ามาในวงเวียนนะครับ ลงสะพานอ่างทองมาก็คือตีเข้าวงเวียนเลย ส่วนที่จะไป ศาลาแดงก็ออกซ้ายได้ตลอด ส่วนที่ไปย่านซื่อก็เข้ามาในวงเวียน เพื่อจะตีรถไปย่านซื่อในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่ง ศาลาแดงก็จะขึ้นสะพานอ่างทองก็เข้ามาในวงเวียนแล้วก็วนเพื่อขึ้นสะพานอ่างทองฝั่งขาขึ้นสะพานอ่ะออกจากวงเวียนตอนนี้มันใช้ได้อยู่2ช่องจราจรนะครับ แล้วก็จะปิดด้านซ้ายตลอดอีก1ช่องจราจร ส่วนผิวจราจรเดิมอ่ะมี2ช่องจราจร แล้วก็สะพานตอนนี้อ่างทองสะพานอ่างทองก็ขยาย เป็น2ช่องจราจรใช้ได้ เทศบาลจะเปิดทางเท้าอีก1ช่องจราจรในโครงการเนี่ยครับ รถออกจากวงเวียน2ช่อง2เลนเนี่ยพุทขึ้นสะพาน2เลนและอีกเลนที่3เลนนอกสุดที่จะรื้อทางเท้าเนี่ยสามารถเพื่อที่จะ ไปกลับรถใต้สะพาน เพื่อระบายรถ จากวงเวียนนะครับส่วน ที่เห็นก็คือเกาะกลางเกาะกลางก็เหมือนกับฝั่งไปศาลาแดงก็คือจะบีบ เกาะกลางให้เล็กลงเหลือประมาณ20เซน 20-30 เซนแล้วก็จะเป็นราวสแตนเลส ส่วนรถที่จะเข้าตลาดถนนเทศบาล2นะครับที่มาจาก ย่านซื่อ ให้ไปกับรถใต้สะพานเพราะตอนนี้โครงการบริเวณใต้สะพานหรือสะพานอ่างทองนี่แล้วเสร็จประมาณ 95-98% สามารถไปกลับรถเพื่อเข้าตลาดได้ ตรงนี้ จะดำเนินการปิด การจราจรเพื่อวางท่อระบายน้ำและปรับปรุงผิวจราจรและก็ ปรับปรุงผิวและพื้นจราจรใหม่ครับส่วนรถที่จะเข้าตลาดมาจากฝั่ง ศาลากลางก็ให้เลี้ยวตรงถนนเทศบาล10เดี๋ยวให้โครงการทำป้ายประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับ ส่วนรถที่ออกจากตลาดเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยให้ใช้เส้นทางเดิมก่อน อาจจะมีการติดขัดบ้างเพราะว่ามีการก่อสร้างแต่ว่าจะให้รถออกจากตลาดเส้นทางเดิมก่อนครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่รถออกจากวงเวียน ไปศาลาแดงหรือไปฝั่งโรงแรมอ่างทองครับขาออกจากวงเวียนก็มี2ช่อง จราจรหรือ2เลนเนี่ยเลนนอกก็คือลงจากสะพานมาใช่ไหมครับออกซ้ายตลอด ไปเลยเลนที่2มาจากย่านซื่อก็วนในวงเวียนแล้วก็ ออกไปศาลาแดง ในขณะเดียวกันฝั่งขาเข้าเนี่ย ขาเข้าจากศาลาแดงเข้าในวงเวียนเนี่ยก็มีสองช่องที่ใช้ได้ตอนนี้นะครับก็คือช่องแรกก็คือออกซ้ายตลอดไปย่านซื่อไปเทคนิคไปวิทยาลัยเทคนิคส่วนช่องที่2ก็คือเข้าในวงเวียนไปกลับรถ หรือขึ้นสะพานไป ฝั่งศาลากลางครับ ส่วนที่เห็นนี่คอนกรีตเป็นเกาะกลางเกาะกลางจะบีบให้เล็กลงเหลือประมาณ20เซนและก็ราวข้างบนเปลี่ยนจากราวเหล็กเดิมอ่ะเป็นราวสแตนเลสเพราะฉะนั้นวันรถออกมาเนี่ยออกจากวงเวียนจะมี2ช่องจราจร ที่สามารถระบายรถออกได้ส่วนด้านข้างเนี่ยจะออกแบบตีเส้นจราจรสำหรับจอดรถซึ่งคิดว่าพื้นที่จอดรถน่าจะพอเพียงครับ ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่รถมาจากย่านซื่อเพื่อจะเข้าวงเวียน เข้าได้ตรงนี้ตอนนี้แล้วเสร็จ3ช่องจราจรเลย3ช่องก็คือซ้ายตลอดเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็คือสามารถเข้าแล้วก็ วนขึ้นสะพานอ่างทองได้เลยส่วน2ช่องกลางเนี่ย เพื่อที่จะไป ศาลาแดง หรือกลับรถได้2ช่องครับในขณะเดียวกันฝั่งขาออกเนี่ยก็คือ2ช่องจราจรตอนนี้ที่แล้วเสร็จที่ทดลองใช้อะครับ ที่ใช้ชั่วคราวนะครับก็คือจากศาลาแดงมาซ้ายตลอดเพื่อจะไปย่านซื่อแล้วก็จากสะพานลงมาวนในวงเวียนแล้วก็ออกเพื่อจะไปย่านซื่อหรือไปเทคนิคนะครับ ส่วนโครงการที่3จากนี้ไปเชื่อมโครงการที่3เนี่ยจะมีการปูผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตของโครงการ3จุด โครงการที่3ระยะที่1ระยะที่2ตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบ ส่วนผสม ของรีไซเคิลอยู่คาดว่าจะเริ่มกัดผิวเนี่ยประมาณต้นเดือนหน้าเดี๋ยวทางเทศบาลจะแจ้งเรื่องการปิดการจราจรอีกครั้งหนึ่งแต่จะฝั่งโน้นมีวิ่งสวน2เลน2เลนเทศบาลจะปิดทีละเลนก็คือสามารถวิ่งได้ปกติ ครับขอบคุณครับ
ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองอ่างทอง รายงาน